ดวงชะตาคนที่มีบุญวาสนาที่เกิดวันที่ ยี่สิบหก ในแต่ละเดือน ถูกลิขิตมาแบบไหน เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีครับ วันนี้รายการบิ๊กหามาเล่าจะมาพูดถึงดวงชะตาคนที่มีบุญวาสนาที่เกิดวันที่ ยี่สิบหก นะครับในแต่ละเดือนว่าถูกลิขิตมาแบบไหนนะครับ ก่อนอื่นโปรดเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำเรื่องราวดีๆต่างๆ มาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ ผมกราบขอบคุณล่วงหน้านะครับ เพราะว่าทุกคนที่รับชมคลิปและกดติดตามคลิปถ้ากลับได้ร่วมสร้างบารมีสร้างแดนเทศแดนธรรมที่กาญจนบุรีกับผมโดยที่ไม่ต้องโอนเงินไม่ต้องบริจาคมาเลยรายได้จาก YouTube จะทยอยเข้าไปสร้างนะครับ ตอนนี้กำลังจะเริ่มสร้างศาลาไว้เพื่ออ่าหลบแดดหลบฝนแล้วก็จะเอาไว้ วางพระประธานหน้าปกองค์ใหญ่ที่นั่นนะครับ แต่ว่าไม่ได้ศาลาใหญ่หรือหรูหราอะไรนะครับ เพราะว่าปัจจัยมันน้อยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ทยอยสร้างไปคาดว่าปลายปีก็น่าจะไปเที่ยวได้ไปไปเจอกันได้ไปคุยกันได้นะครับ เพราะว่าผมก็คงจะไปนอนที่นู่นนะครับ แล้วเดี๋ยวใครจะไปเจอกันก็ค่อยไปว่ากัน แล้วเดี๋ยวปลายปีจะมีการจัดทริปกางเต็นท์นอนที่นู่นอะไรก็ค่อยว่ากัน เดี๋ยวจะมาจะมาบอกให้ฟังนะครับ ส่วนใครจะเมตตาอุดหนุนสินค้าเทียนหอมของผมมีเทียนหอมชันเดิลจากไข่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ปลอดภัยจุดในห้องนอนจุดในห้องผ่าได้นะครับ ใส่น้ำมันเสกหลวงผงไปด้วยนะครับ ขวดละสองร้อยบาทค่าส่งหกสิบบาท ตอนนี้ก็แถมจี้สาลิกาคู่เรียกทรัพย์แล้วก็ผงหอมพุทธคุณนะฮะเอาไว้ใส่ทำน้ำมนต์หรือจะเป็นชุดเทียนอ่าชุดชานชุดคณาทรัพย์นะฮะซึ่งเป็นน้ำหอมเกรดพรีเมียมใส่น้ำมันเสกหลวงผงเหมือนกัน มีองค์พระพิฆเนศที่ปลุกเสกแล้ว แล้วก็มีผงหอมพุทธคุณ แล้วก็มีตะกรุดดินแท้เสกเอาไว้พกติดตัวเวลาเดินทางไปไหนใครคิดไล่กับเราเขาจะแพ้ภัยตัวเองนะครับชุดละสี่ร้อยห้าสิบส่งฟรีนะครับ วันนี้ผมจะมา พูดถึงดวงชะตาคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบหก นะครับว่าถูกลิขิตมาแบบไหนนะครับ คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบหก เนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนนิสัยจิตใจที่มีความนุ่มนวลนะครับละเอียดอ่อน แล้วก็มีกิริยามารยาทที่อ่อนโยนนะครับ และเป็นคนที่ดูแล้วสนใจด้านศิลปะมีรสนิยมสูงนะครับ มีเป็นคนที่ชอบมีความรักความสดชื่นทำอะไรก็มักจะตามใจตัวเองเป็นใหญ่นะครับ และเป็นคนที่บางครั้งมีอารมณ์เพ้อฝันแต่สุขุมนุ่มลึกนะครับ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ทำอะไรคุณจะคิดและก็มองการไกลนะครับ เป็นคนที่ไม่ค่อยตื่นเต้นกับเหตุการณ์เฉพาะหน้าเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เป็นคนที่สร้างความมั่นคงให้กับคนล่างรอบๆข้างอยู่เสมอนะครับ ว่าเวลาคุณจะทำอะไรคุณก็มักจะมีแบบแผนนะครับ เป็นคนที่มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะครับ สามารถเข้าใจปัญหาของตัวเองและคนอื่นได้เร็วนะครับ เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค แต่ไม่ใช่คนก้าวร้าวนะครับ เป็นคนที่มักจะหงุดหงิดกับเรื่องความไม่ตรงเวลาของคนอื่นนะครับ หรือของใครๆก็ตามที่เวลาไม่ตรงเวลาคุณจะรู้สึกหงุดหงิดมากนะครับ เป็นคนที่อ่าและ คุณจะหงุดหงิดถ้าคนรอบข้างคุณไม่มีระเบียบนะครับ หรือว่าไม่คุณดูแล้วรู้สึกว่า สังคมไม่เรียบร้อยหรือว่าบางทีดูว่าสิ่งแวดล้อมคุณคนรอบๆข้างคุณไม่คนที่ไม่เรียบร้อยไม่มีระเบียบวินัยคุณจะรู้สึกหงุดหงิดนะครับแต่คุณบางครั้งคุณก็จะมักหลงเชื่อคนอื่นหรือมีโอกาสที่จะถูกหลอกลวงให้ไปในทางที่ไม่ดีได้ง่ายคืออาจจะนำพาคุณไปหลงผิดนะครับคืออาจจะไม่ใช่แค่ถูกหลอกอย่างเดียวอาจจะถูกชักจูงไปให้ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับโดยที่อาจจะใช้ความอ่อนโยนของคุณหรือความใจอ่อนของคุณนั่นเองเป็นเป็นจุดอ่อนนะครับดังนั้นคบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลนะครับคนที่เกิดวันที่ยี่สิบหกนะครับ แล้วก็เป็นคนที่สนใจเรื่องการแต่งตัวการเข้าสังคมไม่มีหรอกที่ว่าคนที่เกิดวันที่ยี่สิบหกเนี่ยจะแต่งตัวแบบขอไปทีนะครับแบบที่ไม่มีรสนิยมฮะส่วนใหญ่คนที่เกิดวันที่ยี่สิบหกก็มักจะเป็นคนที่แมทนู่นแมทนี่เข้ากับการแต่งตัวได้ดีนะครับแม้จะมีฐานะปานกลางหรือบางทีไม่ได้รวยอะไรแต่สามารถจะเลือกการแต่งกายให้เข้ากับตัวเองแล้วก็เหมาะสมแล้วก็แต่งตัวดีสะอาดนะครับเรียบร้อยดีกิริยามารยาทในการเข้าสังคมเป็นคนที่เข้าสังคมได้ดีนะครับมีอารมณ์โรแมนติกอยู่เสมอนะครับชอบสิ่งสวยงามๆดึงดูดใจนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดครับความคิดกว้างไกลนะครับชอบเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบข้างให้สดอย่างที่ตัวเองที่ตัวเองสนใจเนี่ยสนใจที่จะศึกษาเรียนรู้ให้แตกฉานนะครับไม่ชอบเรียนรู้อะไรด้านเดียวนะครับและเป็นคนที่มักใช้สติปัญญาของตัวเองแก้ไขปัญหาให้กับผู้อื่นอยู่เสมอนะครับเป็นคนที่มีความรักความยุติธรรมนะครับดังนั้นคนที่เกิดวันที่ยี่สิบหกเนี่ยถ้าสนใจเรียนเรื่องกฎหมายหรือพวกไปสอบเนติบัณฑิตเนี่ยก็จะเหมาะสมกับคนที่เกิดวันที่ยี่สิบหกนะครับ ถ้ามีความขยันนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีอารมณ์ด้านศิลปะรักศิลปะถ้าเกิดเรียนรู้ด้านศิลปะไปด้วยก็จะดีแล้วก็จะไปได้ดีนะครับแต่เป็นคนที่ ส่วนใหญ่เนี่ย ไม่ค่อย เขาเรียกนะคือ คนเกิดวันที่ยี่สิบหกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปเน้นทางด้าน ต่างประเทศส่วนใหญ่ก็จะชอบด้านการต่างประเทศมากกว่าแล้วก็ภาษาศาสตร์เศรษฐศาสตร์หรือบางทีก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับว่า อ่า ที่อะไรที่เกี่ยวอะไรที่แบบว่ารู้สึกเป็นทางด้านสายศิลป์อะไรศิลป์พวกเนี้ยจะเหมาะกว่าที่จะไปทางทางสายกฎหมายงี้ดีกว่าเออดังนั้นก็ไปพิจารณาเอานะครับอะไรที่เป็นเกี่ยวทางสายศิลป์นะอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็เป็นคนที่ ยอมรับฟังความเห็นของผู้อื่นนะครับดังนั้นเนี่ยก็บางที การเรียนรู้ของคนที่เกิดวันที่ยี่สิบหกเนี่ยก็มักจะไม่ได้เรียนรู้แต่ในห้องเรียน ส่วนใหญ่ก็จะเรียนรู้กับสิ่งรอบตัวไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นคนรอบตัวไม่ว่าจะเป็นเพื่อนในโรงเรียนหรือจะเป็นจากสื่อโซเชียลต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยสามารถจะศึกษาและสนใจจะหาข้อมูลได้ทั่วเลยนะคนที่เกิดวันที่ยี่สิบหกนั้นไม่ได้แค่จดจ่อแค่ในห้องเรียนนะครับเป็นคนที่ง่ายๆว่าอ่า ง่ายๆว่าเป็นคนที่ ถ้าเขาสนใจที่อยากจะเรียนอะไรแล้วสนใจที่จะรู้อะไรแล้วเนี่ยเขาจะยอมรับความคิดเห็นยอมรับคำแนะนำจากคนอื่นได้เสมอก็เป็นข้อดีของคนที่เกิดวันที่ยี่สิบหกดังนั้นอันนี้ก็ลองไปศึกษาดูไปสนดูว่าคุณสนใจด้านไหนมันจะทำพาคุณไปร่ำรวยอย่างนี้ดีกว่าอาชีพนะคือง่ายๆว่าทำงานคุณชอบอาชีพที่ทำงานแล้วคุณได้มีความแสดงความสามารถเหนือกว่าคนอื่นนะครับเป็นงานที่ต้องใช้ความสุขุมรอบคอบหรือใช้ความคิดในการตัดสินใจเนี่ยก็คือง่ายๆว่าถ้าเป็นอย่างพวกธนาคารการเงินหรือแม้แต่นักกฎหมายเนี่ยหรือครูสอนหนังสือสอนเกี่ยวกับบริหารธุรกิจสอนเศรษฐศาสตร์ภาษาศาสตร์หรือเกี่ยวกับให้คำปรึกษาทางด้านบัญชีการเงินหรือกฎหมายหรือหรือผู้สอบบัญชีต่างๆหรืองานสรรพากรหรือกระทรวงต่างประเทศหรือฝ่ายสารสนเทศอะไรเงี้ยคุณสามารถจะทำอ่าง่ายๆว่าทำด้านนี้ได้หมดเลยเกี่ยวกับพวกด้านเนี้ยคุณสามารถจะไปไปทำด้านนี้ได้หมดเลยแต่จะชอบไม่ชอบชอบนั่นคืออีกเรื่องนึงนะนี้ดีกว่า และเป็นคนที่อ่าคุณเป็นคนที่เป็นผู้นำแล้วเป็นคนที่มีผู้นำแล้วมองการไกลคุณเป็นผู้นำที่ดีอย่างนี้ดีกว่าดังนั้นไม่ว่าทำงานอะไรคุณก็สามารถจะไต่เต้าจนถึงตำแหน่งสูงๆได้ผมถึงบอกว่าผมไม่จำกัดว่าคุณจะต้องทำงานอันไหนก็ตามขอให้คุณสนใจจริงๆแล้วคุณสามารถจะทำได้อย่ากลัวที่จะทำและจะเริ่มนะครับดังนั้นดวงชะตาเนี่ยแม้ว่ามันจะมีวิบากกรรมบางอย่างทำให้ชีวิตการทำงานของคุณหรือชีวิตคุณตาชีวิตคุณเนี่ยมันมีความไม่มั่นคงถาวรไม่ว่าจะเรื่องตำแหน่งหรือเรื่องฐานะก็ตามแต่ว่ามันก็ไม่สามารถจะขัดขวางความสำเร็จของคุณได้ดังนั้นถ้าคุณมีความมุ่งมั่นและทำบุญให้เจ้ากรรมเจ้ากรรมนายเวรบ่อยๆนะแล้วบางทีคุณก็แม้จะเจออุปสรรคหรือปัญหาทำให้คุณอาจจะต้องเหมือนกับว่าเสียเวลาเสียโอกาสบ้างแต่คุณก็ยังจะก้าวหน้าต่อไปเดินก้าวต่อไปไม่ย่อท้ออันนี้เป็นข้อดีของคุณเองและไม่ควรประมาทในการใช้ชีวิตหรือการทำงานนะคนที่เกิดวันที่ยี่สิบหกเพราะว่าผมบอกเลยไงว่ามีวิบากกรรมจะมาตัดรอนคุณทำให้คุณเนี่ยอาจจะต้องพลัดพรากหรืออาจจะต้องล้มเหลวในเรื่องการงานหรือหน้าที่การงานด้วยโดยที่ไม่คาดฝันเท่านั้นเองไม่ได้มีอะไรที่น่ากลัวคุณทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรเท่านั้นเองนะเพราะว่ามีโอกาสที่คุณอาจจะถูกอ่าคล้ายๆว่าถูกคนอื่นคนที่คุณไว้ใจแทงข้างหลังอย่างนี้ดีกว่าหรือมักจะถูกเอาเปรียบแล้วก็อย่าหลงเชื่อคนอื่นในการร่วมทุนหรือลงทุนหรืออะไรก็ตามที่รู้สึกว่าคุณไม่มั่นใจคุณก็อาจจะหลงเชื่อถ้าคุณไม่ไม่มั่นใจคุณอย่าไปหลงเชื่อไม่ว่าจะลงทุนอะไรว่าคุณจะรวยจะได้รวยได้ตำแหน่งก้าวกระโดดคุณจะมีเงินแบบก้าวกระโดดคุณจะอย่างงู้นอย่างนี้อย่าหลงเชื่อเด็ดขาดสุดท้ายคุณอาจจะต้องล้มละลายทางด้านการเงินหรือการงานเพราะความหลงเชื่อที่เขาวาดฝันให้คุณนะครับดังนั้นวิบากกรรมตรงนี้มันยังมีอยู่ในตัวคุณเกิดวันที่ยี่สิบหกระวังให้ดีอย่าไปคิดว่ามันจะได้มาง่ายๆนะครับและต้องระวังให้ระวังเรื่องง่ายๆว่า ไม่ควรจะสนใจเลยใครที่จะบอกว่า เดี๋ยวเอาเอาเงินมาสิทำอย่างนั้นสิเธอทำอย่างนั้นสิเดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเธอจะได้ตำแหน่งได้เร็วขึ้นเธอทำอย่างนี้สิเดี๋ยวเธอจะรวยเร็วขึ้นเอาเงินมาฉันทำนู้นนี่สิอย่าไปหลงเชื่อเลยผมบอกเลยนะ คุณมีแต่ว่าคุณชีวิตคุณต้องค่อยๆทำและเจริญก้าวหน้าแบบค่อยๆทีละก้าวทีละก้าวอะครับอย่าไปสนใจเรื่องที่มันเข้ามาโม้ให้เราฟังเลย การเงินเป็นคนที่มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือนะครับมีความพอดีพอใจในการเงินที่คุณมีอยู่นะครับ ถึงไม่กลับจะร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีแต่ก็ถือว่าอยู่สบายมีเงินมีทองใช้อยู่สบายก็ถือว่าในระดับร่ำรวยเหมือนกันนะครับแล้วก็ไม่ควรจะชีวิตคุณไม่ควรที่จะลงทุนอะไรเสี่ยงๆบอกเลยนะครับโดยชะตาชีวิตคุณเนี่ยไม่ควรจะลงทุนอะไรเกี่ยวกับง่ายๆว่า ใช้เงินโดนหลอกล่อเช่นซื้อคริปโตหุ้นเฮิ่นอะไรที่แบบมีความเสี่ยงสูงอ่ะแต่ถ้ากองทุนอะไรเนี่ยคุณทำได้แต่อันที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยผมพูดตรงคุณอย่าไปหลงเชื่อเลยไม่ว่าจะเป็น Forex หรือก็ตามเนี่ยมันจะเป็นการหลอกลวงคุณทั้งนั้นเลยคุณอาจจะพลาดท่าเลยดังนั้นเนี่ยเงินส่วนตัวคุณเก็บไว้เองหรือถ้าเกิดคุณคิดว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับความมั่นคงทางด้านการเงินจะเป็นกองทุนอะไรที่มันไม่ต้องรับความเสี่ยงมากถ้าคุณอยากจะเก็บเป็นเงินออมอันนั้นกับผมมองกับดีกว่าที่จะให้คนอื่นลงทุนแทนคุณคุณลงทุนเองดีกว่า และเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นแม้กระทั่งใครมีปัญหาด้านการเงินคุณก็ยินดีช่วยนะครับคุณไม่ค่อยงกหรือเห็นแก่เงินมากนักนะครับใช้จ่ายแบบสบายๆมีเงินเก็บและมีทรัพย์สมบัติมากมายให้ใช้นะครับถือว่าเป็นคนที่มีบุญวาสนาดีนะครับคุณก็ถือว่าชีวิตคุณก็ไม่ได้ลำบากนะครับก็ไม่ได้ลำบากอะไรมากมายนะครับถือว่าเป็นคนที่มีบุญวาสนาครับจะเสียเงินเพราะผู้มีอิทธิพลคนอื่นมากกว่าหรืออันธพาลมากกว่านะครับอย่างเช่นที่บอกครับถ้าคุณไปหลงเชื่อพวกอันธพาลหรือคนที่เขาชอบมาวาดฝันให้คุณลงทุนนู่นลงทุนนี่แล้วได้เงินง่ายๆอย่างงู้นอย่างนี้เหมือนกับพวกหวยแชร์ลูกโซ่พวกเนี้ยผมบอกเลยคุณตัดไปเลยตัดออกจากสมองไปเลยนะครับชีวิตคุณจะมีความสุขมากอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับพวกนี้เลย คุณหรือว่าคนที่เขาเป็นคนพาลคนไม่ดีคนจิตใจไม่ดีหาเรื่องคนอื่นเที่ยวทะเลาะเบาะแว้งคนอื่นเป็นอันธพาลต่างๆเป็นคนที่มีอิทธิพลต่างๆอิทธิพลมืดทุกสิ่งทุกอย่างคุณอย่าได้ไปยุ่งเกี่ยวเลยมันจะพาชีวิตคุณล่ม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 อะไรอย่างนี้ดีกว่านะครับ คือไม่งั้นคุณก็ถูกรีดไถถ้าสมมติคุณเขาไม่ได้มาขอความช่วยเหลือคุณคุณอาจจะถูกยืมเงินแล้วคุณไม่ได้คืนหรือบางทีอาจจะโดนชวนลงทุนแล้วคุณโดนเขาหลอกหรือไม่ก็อาจจะโดนคนข่มขู่รีดเงิน อันนี้ง่ายๆว่าถูกสิ่งสิ่งต่างๆที่ไม่ดีนั่นแหละงี้ดีกว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวเป็นคนที่มีความสัมพันธ์ดีแม้กระทั่งญาติพี่น้องของคุณสนิทสนมรักใคร่กลมเกลียวกันใกล้ชิดกันเหลือกันดีนะครับแม้จะอยู่ไกลก็ยังติดต่อสื่อสารคอย อ่าคุยพูดคุยกันอยู่เสมอนะครับไม่ได้ห่างไกลกันอะไรเท่าไหร่นะครับเรียกได้ว่าก็คือก็เป็นคนที่ครอบครัวอบอุ่นดีนะครับเป็นคนที่เวลาใครทำงานอยู่ไกลจากครอบครัวก็มักจะได้ติดต่อครอบครัวอยู่เสมอนะครับและเป็นคนที่ง่ายๆว่าอ่าเป็นคนที่พอใจที่จะอ่า มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานที่ดีนะครับแต่ก็ยังยังแม้จะทำงานคนละที่เพื่อความก้าวหน้าแต่คุณก็ยังโหยหาความอบอุ่นในครอบครัวอยู่ยังคิดถึงบ้านอยู่เสมอนะครับไม่ว่าหญิงหรือว่าชายนะครับง่ายๆว่าก็รักบ้านเกิดรักพี่น้องรักพ่อแม่นะครับ คู่รักหรือความรักนะเป็นคนที่มีความรักมากมากมายเหมือนกันนะครับพูดถึงนะครับ แม้ว่าคนที่เกิดวันที่ยี่สิบหกเนี่ยจะมีรักมากมายแต่ก็มักจะ มีเหตุ มีเหตุให้ต้องแบบว่าแยกขาดกันบ้างมีก็มีเหตุที่ต้องว่าคือเพราะว่ามันต้องมีเหตุเลิกกันบ้างแม้จะมีความรักที่คนจะมารักคุณเข้าหาคุณแต่ก็มีเหตุให้คุณกับคนรักเนี่ยอาจจะต้องแยกกันถ้าไม่ได้เลิกกันนะฮะอาจจะต้องแยกแยกกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่หรือบางทีก็อาจจะเหมือนกับว่าอ่าโดนการงานหรือการเรียนเนี่ยทำให้ต้องแยกจากกันท่านเองแล้วก็เป็นคนที่บางทีคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากให้คนรักเนี่ยมายุ่งในการงานการเรียนของคุณนะฮะแล้วบางทีก็แค่ว่าคนรักเขาไม่เข้าใจก็ทะเลาะกันแต่ถ้าเกิดต่างฝ่ายต่างคุยกันรู้เรื่องแล้วรู้ว่าต่างคนต่างเป็นคนยังไงรู้ว่าคนที่เกิดที่หกยี่สิบหกเป็นคนยังไงก็คุยกันให้รู้เรื่องแล้วมันก็จะไม่ทะเลาะกันไม่ต้องแยกกันนะครับส่วนใหญ่เนี่ยง่ายๆว่าความรักเนี่ยคนที่เกิดวันที่ยี่สิบหกเนี่ยเพราะความไม่เข้าใจมันทำให้ความรักมันไม่ไปถึงไหนมันไม่มีการพัฒนาไปมากกว่านั้นนะนะบางทีมันมีทิฐิ ง่ายๆว่าดื้อถือดีแบบว่าฉันมีความอีโก้สูงอะไรเงี้ยนะฮะก็เลยทำให้บางทีความรักมันก็อาจจะมีความเข้าใจผิดแล้วก็ทะเลาะแล้วก็เลิกกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แต่ถ้าสมมติอยู่กันได้ยืดแล้วก็ได้แต่งงานกันเนี่ยก็จะเป็นคนที่รับผิดชอบครอบครัวอย่างมากนะครับแล้วถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นแม่บ้านแม่บ้านแม่ศรีเรือนที่ดีนะครับแล้วก็ แล้วแต่ก็อาจจะเป็นคนที่ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะชอบทำงานนอกบ้านด้วยแม้จะเป็นแม่บ้านนะแต่ก็ชอบทำงานนอกบ้านด้วยนะครับเรียกง่ายว่าเป็นผู้หญิงเก่งเลยถ้าเป็นผู้หญิงเกิดวันที่ยี่สิบหกนะแต่ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็จะบอกเลยว่าถ้าเป็นผู้ชายเกิดวันที่ยี่สิบหกถ้าแต่งงานแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่บ้างานหน่อยนะชอบทำงานนะถึงแม้แต่แต่ว่าจะบ้างานยังไงก็ถือว่าเป็นคนที่รับผิดชอบครอบครัวนะครับก็เป็นพ่อบ้านที่ดีนะครับไม่ว่าจะอ่าบางครั้งเนี่ย ก็จะ พูดตรงๆคนเกิดวันที่ยี่สิบหกเนี่ยถ้าเป็นผู้ชายนะก็อาจจะลุ่มหลงเรื่องกามอารมณ์บ้างอะไรเงี้ยดังนั้นต้อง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 เข้าใจคนที่เป็นได้สาสามีหรือ ได้ได้ผัวหรือได้สามีที่เกิดวันที่ยี่สิบหกเนี่ยควรจะ เข้าใจความรู้สึกทางเพศของคนที่เกิดยี่สิบหกด้วยก็อาจจะตอบสนองทางด้านอารมณ์เพศเขาให้ พอสมควรถ้าเขาอิ่มจากในบ้านแล้วเขาจะไม่ไปหิวนอกบ้านเขาจะไม่ไปหากินนอกบ้านแต่ถ้าเกิดคนเกิดวันที่ยี่สิบหกเนี่ยถ้าเขาในบ้านเขาไม่อิ่มอ่ะเขาหิวอ่ะเขาจะไปหากินนอกบ้านไงอาจจะแบบไปมีเก็บเก็บเล็กซุกซุกนู่นซุกนี่อย่างนี้ดีกว่านะ ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะมีง่ายๆว่า ถ้าในบ้านคนที่เกิดที่ยี่สิบหกเนี่ยถ้าอยู่ในบ้านแล้วได้อิ่มเรื่องความรักและเรื่องกามอารมณ์เนี่ยเขาก็จะไม่ไปไม่ไปมีมีมีเล็กมีน้อยข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเบื้องต้นนะฮะ เรื่องสุขภาพคือตอนอายุน้อยๆเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพบ่อยหน่อยแต่พอโตขึ้นก็สุขภาพจะดีขึ้นแข็งแรงขึ้นนะฮะแล้วก็ ถ้าหากคนที่เกิดที่ยี่สิบหกไม่ไปสนใจเรื่องอบายมุขยาเสพติดหรือไม่ว่าจะเป็นเหล้าบุหรี่อะไรก็ตามเนี่ยก็จะไม่มีผลอะไรนะแล้วก็เป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับบอกได้เลยเดินทางไปไหนก็จะไม่มีอันตรายนะครับขอให้ทำบุญเยอะๆนะฮะแล้วก็มีบารมีที่เอาบุญบารมีมาช่วยนะและเป็นคนที่ซึ่งเวลาเดินทางซึ่งจะมีปัญหาเดินทางเวลาเดินทางไประยะหนึ่งเนี่ย อาจจะมีโอกาสถ้าเดินมาทางบ่อยๆนะเดินทางบ่อยๆอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุทางน้ำนะฮะง่ายๆหรือบางทีอาจจะเดินไปนู่นตรงนี้อาจจะพลัดตกตกน้ำหกล้มอะไรพวกเนี้ยคือต้องระมัดระวังอุบัติเหตุจากน้ำเลยดีกว่า ถ้าบางทีเราเดินอยู่เป็นแอ่งน้ำเนี่ยบางทีดูแล้วไม่มีอะไรคนอื่นเดินไม่ลื่นไอ้คนเกิดวันที่ยี่สิบหกเดินทีลื่นเลยอย่างเงี้ยต้องระมัดระวังอะฮะคนที่เกิดวันที่ยี่สิบหกนะครับแล้วก็นอกนั้นก็มีมีปัญหาอะไรส่วนบั้นปลายชีวิตเนี่ยอาจจะมีเจ็บเจ็บออดๆบ้างนะครับแบบตามสังขารนะแต่ก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรนะครับ และเพื่อนหรือศัตรูนะเป็นคนที่มีเพื่อนมากพอสมควรนะแต่มักเอาใจตัวเองแต่มักจะเอาแต่ใจตัวเองนะคนที่เกิดวันที่ยี่สิบหกนะครับแล้วก็ไม่ค่อยสนใจหรือเอาใจใส่เพื่อนมากนักนะฮะแม้จะมีเพื่อนนะแต่ก็ไม่ค่อยสนใจเพื่อนเท่าไหร่นะครับ ใครที่จะคบวันที่ยี่สิบหกเนี่ยก็มักเป็นฝ่ายที่ต้องเอาใจคนที่เกิดวันที่ยี่สิบหกมากกว่าถ้าเกิดใครถ้าคนที่ยี่สิบหกมีเพื่อนเนี่ยเพื่อนจะเป็นฝ่ายเอาใจมากกว่านะครับและเป็นคนที่คอยดูแลคนที่เกิดวันที่ยี่สิบหกมากกว่านะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าคนที่เกิดวันที่ยี่สิบหกมีเพื่อนที่ดีแล้วเนี่ยหรือคอยช่วยแก้ปัญหาช่วยเหลือแล้วเนี่ยควรจะรักษาเพื่อนให้ดีๆนะครับไม่งั้นเนี่ย ก็อาจจะต้องเสียเพื่อนที่ดีไปนะครับอันที่จริงแล้วเนี่ยตัวลักษณะของคนที่เกิดวันที่ยี่สิบหกไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย อ่าไม่ใช่ลักษณะของคนที่จะสร้างศัตรูก็คือดังนั้นตัวเองไม่ได้เป็นคนที่อยู่ดีๆจะหาเรื่องคนหรือจะสร้างศัตรูนะครับแต่โดยดวงชะตาแล้วเนี่ยมักจะพบศัตรูไอ้พวกที่มันหมั่นไส้อิจฉาและมักจะใช้อำนาจเนี่ยในการกดขี่ข่มเหงคนที่เกิดวันที่ยี่สิบหกนั่นเองนะคือง่ายๆว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้ทำอะไรใครเลยนะแต่คนบางคนมันหมั่นไส้หรือบางคนมันเห็นเราดีกว่าเห็นเราเหมือนกับว่าเรามีนู่นมีนี่มากกว่ามันก็จะใช้อำนาจอิทธิพลของมันเนี่ยกดขี่ข่มเหงหาเรื่องเรานะครับเพราะมันคิดว่ามันแน่ก็ต้องปล่อยทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรอุทิศขอขมาเจ้ากรรมนายเวรไปเรื่อยๆนะครับง่ายๆว่าคือดวงชะตาคนที่เกิดวันที่ยี่สิบหกเนี่ยมักมีดวงชะตาพวกมารคุกคามนะครับก็คือกดดันหรือคุกคามอยู่เสมอดังนั้นทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็ระมัดระวังเรื่องอ่าโลกีหรือเรื่องความผิดพลาดทางด้านเพศตรงข้ามเงี้ยนะครับง่ายๆว่าบางครั้งเนี่ยอย่าไปหลงรักหรือไปเป็นชู้กับใครโดยที่ไม่ได้ตั้งใจหรือตั้งใจก็ตามเนี่ยอันนี้สำคัญที่จะก่อสัตว์ก่อร่างสร้างศัตรูให้เราโดยคาดไม่ถึงเลยนะครับระวังจะเรื่องเสียหายชื่อเสียงก็เพราะเรื่องเพศเนี่ยแหละครับต้องระมัดระวังเลยง่ายๆว่าอาจจะถ้ายังไงไม่โดนไม่โดนนินทาก็ถูกแบล็กเมย์ไม่ถูกแบล็กเมย์ก็ถูกฟ้องร้องนะหรือไม่ก็ถูกขู่ฆ่าเรื่องเพศตรงข้ามระมัดระวังให้ดีนะครับ บริวารเป็นคนที่มีบริวารรายล้อมมากมายนะแต่ไม่ค่อยมีบทบาทอะไรกับชีวิตคนที่เกิดวันที่ยี่สิบหกเท่าไหร่นะเพราะว่าคนที่เกิดวันที่ยี่สิบหกเนี่ยมักจะรักษาระยะห่างกับตัวเองกับบริวารไว้อยู่แล้วนะไม่ได้ใกล้ชิดอะไรมากมายนะแต่ไม่เอารัดเอาเปรียบใครนะเป็นคนที่ง่ายๆว่าทำให้ลูกน้องบริวารรักใคร่ดีแต่ไม่ค่อยได้สนิทสนมใกล้ชิดกับบริวารนะครับแล้วก็เป็นความที่ว่าจะช่วยเหลือบริวารอยู่ห่างๆอยู่แล้วแม้ว่าบริวารจะมีปัญหาอะไรก็จะคอยแก้ไขช่วยเหลืออยู่แล้วนะแม้จะไม่ใกล้ชิดนะฮะแต่ก็ไม่ได้ทำให้ บริวารนั้นลำบากใจหรือเดือดร้อนใจนะครับง่ายๆว่าถ้าถึงเวลาบริวารเดือดร้อนอะไรบอกเขาเขาก็จะคนที่เกิดวันที่ยี่สิบหกช่วยเต็มที่นะครับโชคลาภเป็นคนที่มีโชคลาภจากการเล่นหุ้นหรือการพนันเนี่ยขึ้นคือง่ายๆว่ามันจะมาเป็นช่วงๆถ้าจะเล่นหวยเล่นหุ้นเนี่ยมันมาเป็นช่วงๆมันเหมือนกับมาล่อมาล่อให้เราหลงล่อล่อให้คนเกิดยี่สิบหกแล้วหลงหลงเข้าไปติดกับของมันง่ายๆว่า มีดวงชะตาที่ถูกหวยฟุกๆถ้าเล่นหุ้นก็มีโอกาสที่จะคู่ได้หุ้นกำไรหุ้นฟุกๆแต่หลังจากนั้นทุ่มเทไปแล้วหลงไปแล้วเนี่ยคราวนี้หมดตัวเลย <laughs> ง่ายๆว่าระมัดระวังอย่างดีเลยมันจะกิเลสมันจะหลอกล่อให้คนเกิดยี่สิบหกเนี่ยไปหลงติดกับดักมันอ่ะคือถ้าง่ายว่าถ้าได้แล้วก็หยุดไปเลยสักพักหนึ่งอ่ะแล้วจะถึงเวลามั่นใจแล้วค่อยเล่นใหม่อันนี้โอเคแต่ถ้าเล่นไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันทุกวันหมดตัวอย่างเงี้ยการเดินทางเป็นคนที่ดวงดวงดีในการเดินทางเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองอยู่เสมอนะครับเดินทางไปไหนปลอดภัยทุกที่นะครับ แล้วก็มีเหตุอะไรไม่ต้องกังวลว่าจะมีอุบัติเหตุถึงแก่ชีวิตนะฮะง่ายๆว่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองก็ถือว่าเป็นคนที่มีบุญบารมีนะครับแต่จะเดินทางไกลหรือไปต่างประเทศก็ไม่ต้องกังวลนะฮะว่าคนที่เกิดวันที่ยี่สิบหกได้ไปต่างประเทศแน่นอนอยู่แล้วนะครับดวงชะตาเนี่ยไม่ควรเดินทางน้ำก็ที่บอกไงว่าจะมีระวังอุบัติเหตุทางน้ำดังนั้นถ้ามีเหตุที่จะต้องเดินทางทางน้ำก็ควรจะระมัดระวังหรือหลีกเลี่ยงได้ยิ่งดีนะครับแต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็หาหลวงปู่ทวดมาห้อยคออะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ทำบุญเจ้ากรรมนายเวรบ่อยๆนะครับง่ายๆว่ามันมีอุบัติเหตุทางน้ำที่ไม่คาดฝันนะคนที่เกิดวันที่ยี่สิบหกนะครับ เรามาดูกันแต่แต่ละเดือนกันนะว่าคนที่เกิดวันที่ยี่สิบหกในแต่ละเดือนเนี่ยถูกลิขิตมาแบบไหนนะคนที่เกิดวันที่ยี่สิบหกมกรานะดวงชะตามีจุดหักเหเยอะนะครับจะประสบความสำเร็จแบบฟุกๆและอาจจะตกต่ำเร็วแบบฟุกๆเหมือนกันฮะไม่ได้ฟุกๆคือฟุบๆเลยนะคนที่เกิดยี่สิบหกมกรานะเวลาฟุกดีก็ดีสูงเลยนะแต่เวลาฮวบก็ฮวบฮวบฮวบเลยอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีสติปัญญาดีสุขุมแต่หลงเชื่อคนง่ายนะครับต้องการก้าวต้องการความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็บางครั้ง จนกลายเป็นการที่คุณต้องการก้าวหน้าเร็วกลายเป็นรูรั่วของคุณเองชีวิตของคุณอาจจะผิดพลาดได้เป็นคนที่ความรักไปได้เรื่อยๆมีมีคนรักจริงจังและจริงใจอยู่นะครับคนมกรานะยี่สิบหกกุมภาเป็นคนที่สุขุมนุ่มนุ่มนวลมองการไกลคิดถึงอนาคตอยู่เสมอนะขยันทำงานจนไม่ค่อยให้เวลากับสิ่งอื่นๆนะไม่ชอบท่องเที่ยว วิธีพักผ่อนที่ดีที่สุดของคนที่เกิดยี่สิบหกก็คือพังฟังเพลงอยู่กับบ้านหรืออ่านหนังสือชอบสะสมงานศิลปะต่างๆชีวิตก้าวหน้าและความรักไปได้เรื่อยไม่ถึงกับจืดชืดแต่ไม่ตื่นเต้นนะฮะคนที่เกิดยี่สิบหกมีนาเป็นคนที่มีความเชื่อและศรัทธาในความสามารถของคนคนเก่งๆอยู่แล้วนะฮะบางครั้งดังนั้นบางครั้งก็อาจจะเข้าร่วมกิจกรรมของคนที่มี ความศรัทธาอย่างมีเหตุมีผลหรือมีความเชื่อมั่นที่อย่างใดอย่างหนึ่งเหมือนกับคุณคุณก็อยากจะเข้าไปใกล้ชิดกับเขานะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำมีความกล้าแต่ดื้อรั้นอยู่บ้างนะครับอาจทำให้ตัวเองผิดพลาดในชีวิตได้เพราะความดื้อรั้นของตัวเองนะครับความรักดูแลเข้าใจกันได้นะครับ ยี่สิบหก เมษายนนะครับเป็นคนค่อนข้างเชื่อใจคนอื่นง่ายและลุ่มหลงในสิ่งลวงตาอย่างแยกไม่ออกบางทีเพราะคุณอาจจะลุ่มหลงควรจะมีสติเพิ่มขึ้นนะครับแต่คุณก็เป็นคนที่ฉลาดแต่ก็ยอมปล่อยเลยตามเลยแม้จะรู้ว่าอาจจะมีโอกาสที่ถูกคนหลอกแต่คุณก็ยังปล่อยตามเลยเพราะมันมีบางอย่างที่คุณคิดว่าคุณยอม ชีวิตมีจุดหักเหไม่มั่นคงจะประสบความสำเร็จหรือไม่สำเร็จขึ้นอยู่กับตัวเองเท่านั้นเลยดังนั้นถ้าคุณอยากจะสำเร็จคุณต้องเปลี่ยนตัวเองอย่างสูงครับความรักมีส่วนสนับสนุนให้ประสบความสำเร็จอย่างสูงดังนั้นคุณต้องควรควรเลือกความรักที่ดีเลือกคนรักที่ดีนะครับ ยี่สิบหกพฤษภาเป็นคนที่เป็นคนฉลาดสุขุมนุ่มนวลมองการไกลและมีความเป็นผู้นำรักการงานมากกว่าสิ่งใดนะครับทำอะไรให้คนรอบข้างใกล้ชิดกลายเป็นคนวงนอกไปเสียเลยโดยที่คุณไม่ได้ทันคิดอะไรนะคือบางทีชอบทำอะไรแล้วทำให้รู้สึกว่าจากคนสนิทชิดเชื้อกลายเป็นคนอื่นโดยที่คุณคาดไม่ถึงนะครับ การตัดสินใจบางครั้งก็ผิดพลาดเพราะเชื่อมั่นตัวเองมากเกินไปนะครับความรักเอื่อยเฉื่อยเพราะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ ยี่สิบหกมิถุนา ชอบเรื่องตื่นเต้นท้าทายและลุ่มหลงในโลกีวิสัยต่างๆนะครับ อ่าง่ายๆว่าทั้งเรื่องผู้หญิงเหล้ายาสุราปาปิ้งอะไรทุกอย่างเงี้ยนะครับอาจจะลุ่มหลงดังนั้นควรมีสติเยอะๆนะครับชีวิตจะถูกกดดันจากบุคคลไม่ดี หรือพวกมีอิทธิพลนะครับพวกอันธพาลต่างๆควรระมัดระวังนะฮะเพราะว่าคุณไปหมกมุ่นกับพวกสิ่งลุ่มหลงโลกีต่างๆคุณก็จะเจอแต่พวกนี้นะฮะพวกผู้อิทธิพลพวกธุรกิจสีดำสีเทาสีมืดต่างๆนะครับ ระวังจะเสียชื่อเสียงให้มากนะครับก็ที่ผมบอกกันว่าจะโดนหลอกล่อโดนใช้เป็นเหยื่อหรืออาจจะโดนเป็นแพะรับบาปนะฮะควรระมัดระวังนะครับมีความเป็นผู้นำและไม่หวาดกลัวต้องเผชิญหน้ากับปัญหาเพราะคุณเป็นคนเก่งคุณกล้าคุณถึงอาจจะประมาทได้ดังนั้นควรระวัง ความรักแท้จริงหายากสำหรับคุณครับแต่จะพบความรักไปเรื่อยๆ คุณก็คือจะพบความรักไปเรื่อยๆนะรักแท้ก็อาจจะแล้วแต่อาจจะหายาก ยี่สิบหกกรกฎาคมนะครับเป็นคนที่ชอบแก้ปัญแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับเห็นเห็นอกเห็นใจผู้อื่นอยู่เสมอนะครับรักพวกพ้องและบริวารแต่หากถ้าทำงานแล้วจะมุ่งมั่นจนไม่สนใจคนรอบข้างนะครับถ้าถึงเวลาทำงานคุณจะมุ่งมั่นจนไม่สนใจคนรอบข้างเลยลุ่มหลงในเรื่องโลกีและอบายมุขบางอย่างได้ง่ายเพราะมีคนพาไปเฮไหนเฮนั่นอย่างเงี้ยนะฮะระวังถูกหลอกลวงจากนักเลงหรืออาจจะถูกข่มขู่จากผู้มีอิทธิพลหรือถูกบังคับให้ทำนู่นทำนี่เพียงเพราะคุณไปหลงอบายมุขหรือลุ่มหลงโลกีโดยวิสัยบางอย่างแล้วคุณก็พลาดไปแล้วคุณก็ถูกบังคับให้ทำนู่นทำนี่ที่ไม่ดีที่ไม่ถูกต้องระมัดระวังนะครับครูรู้แล้วควรระมัดระวังในยี่สิบหกกรกฎาคมความรักก็มักจะผิดพลาดเพราะว่า ง่ายๆว่าความรักผิดพลาดเพราะคือง่ายว่าความรักคุณมักจะผิดพลาดอ่ะเพราะความที่คุณไปยุ่งยุ่งกับพวกนี้ไงมีโอกาสที่ทำจะทำให้ความรักผิดพลาดและความรักคุณอาจจะไม่สงบสุขไม่มีความสุข ก็เลือกเอาทำบุญเจ้ากรรมนายเวรบ่อยๆยี่สิบหกสิงหาเป็นคนที่เป็นผู้นำฉลาดชอบแก้ไขปัญหารักการงานแต่บางครั้งก็ก้าวเร็วเกินไปทำให้ชีวิตต้องเริ่มต้นใหม่อยู่เสมอคือมันพลาดไงฮะอยากจะทำอะไรให้เร็วๆสำเร็จเร็วๆแล้วไม่ระมัดระวังก็พลาดก็มาเริ่มนับหนึ่งใหม่อยู่เสมอนะจะพบกับความสำเร็จหลายครั้งและผิดหวังหลายครั้ง ง่ายๆว่าบางทีก็เหมือนจะสำเร็จแต่พอจะก้าวไปอีกเพราะประมาทคิดว่าสำเร็จอีกก็พลาดก็ต้องมาเริ่มต้นใหม่อีก ทางแก้คืออย่าทำอะไรหวังรวยเร็วหลักๆเลยท่องไว้ในใจเลยอย่าหวังอะไรอย่าทำอะไรอย่าหวังรวยเร็วทุกอย่างมันต้องไปเรื่อยๆตามสเต็ปความมั่นคงความรักก็ไปเรื่อยๆคนรักคู่ครองอยู่ในโอวาทดีพูดจากับเราเราพูดจาแล้วเขาเชื่อฟังดี ยี่สิบหกกันยาเป็นคนเฉลียวฉลาดเห็นอกเห็นใจคนอื่นความรักมีระเบียบเรียบร้อยดีมีความเด็ดอ่ามีความคิดสุขุมรอบคอบมองการไกลหากไม่ทะเยอทะยานเกินไปก็จะสำเร็จได้อย่างมั่นคงแต่จะช้ากว่าคนอื่นคนที่เกิดยี่สิบหกกันยาอย่าไปคาดหวังว่าจะสำเร็จโดยเร็วๆเลยนะครับเป็นไปได้ยากเดี๋ยวมันจะพลาดแต่บอกเลยว่าสำเร็จแม้จะช้าแต่มันมั่นคงคิดอย่างนี้อย่างเดียวพอความรักก็มักจะเคร่งเคร่งเครียดเคร่งครัด มากจนเกินไปเลือกมากเกินไปวิเคราะห์มากเกินไปกำกับมากเกินไปเดี๋ยวจะเป็นปัญหา ยี่สิบหกตุลาเป็นคนที่มีสติปัญญาฉลาดดีชอบแก้ไขปัญหาให้ผู้อื่นรักความยุติธรรมสนใจรอบรู้รอบด้านหากทำงานไปเรื่อยจะมั่นคงไปตลอด ประสบความสำเร็จได้ในในการทำงานนะครับเป็นลูกจ้างหรือเป็นพนักงานในองค์กรบริษัทแห่งหนึ่งก็สามารถจะประสบความสำเร็จได้นะแต่ว่าอาจจะออยู่ที่ว่าคุณจะเลือกเป็น ใหญ่โตขึ้นตามตำแหน่งหรือเปล่าเท่านั้นเองนะฮะ ความรักจืดชืดแต่ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ นะส่วนคนที่เกิดวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกา เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตนเองมากเกินไปครับหากอยู่ในวงล้อมของคนที่ไม่เป็นธรรมก็จะตกเป็นเบี้ยล่างระมัดระวังนะครับถูกกดดันจากคนเหล่านี้หรือผู้มีอิทธิพลหรือคนพาลต่างๆนะครับ แล้วก็ระวังจะถูกหลอก ให้ลุ่มหลงมัวเมาในเรื่องโลกีอยู่ช่วงหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องผู้หญิงเรื่องสุราเรื่อง อบายมุขต่างๆจะถูกดึงดูดให้ไปเข้าฝ่ายอบายมุขพวกเนี้ยเรื่องผู้หญิงเรื่องเที่ยวกลางคืนเรื่องเหล้าสุรานารีทุกอย่างถูกดึงดูดไปเลยในช่วงชีวิตหนึ่งเลยทำให้ชีวิตผิดพลาดนะครับระวังความรักที่แท้จริงหายากเพราะไม่ค่อยไว้ใจใคร ยี่สิบหกธันวาเป็นคนรอบรู้หลายด้านสนใจใคร่รู้ทางด้านศาสตร์และศิลป์หากมุ่งไปในทางดีก็จะดียิ่งขึ้นไปนะแต่ถ้าเกิดไปคบคนพาลจะพาล่มจมได้มีสติปัญญาใช้ในการแก้ไขปัญหาได้ดีอยู่เสมอนะครับเก่งมากเลยนะครับเป็นคนที่มีความรักยุติธรรมนะความรักมีมากแต่ไม่ค่อยรักใครจริงนะครับอันนี้ไม่แน่ใจเป็นเพราะมี แผลในใจหรือเปล่าทำให้ยังไม่กล้ารักใครจริงนะครับ เดี๋ยวขอดมสมุนไพรหอมชาญก่อนนะครับขวดละสี่สิบห้าบาทนะครับหอมนานหอมเย็นหอมนานโล่งแน่นอนครับ เออวันนี้รายการพี่หามาแล้วก็กราบขอบคุณทุกคนนะครับที่เมตตารับชมคลิปจนจบนะครับและเพื่ออุปถัมภ์ค้ำชูผมนะครับก็ขอให้ผลบุญนี้ช่วยทุกคนมีเงินมีทองสมปรารถนาทุกอย่างนะครับขอบพระคุณครับ